สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้กระผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่ดอยช้างมูบนะครับ อำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายครับ เส้นทางขึ้นดอยช้างมูบนี่ขึ้นได้สองเส้นทางนะครับ เส้นทางจากแม่สายกับเส้นทางที่จะขึ้นดอยตุง ตรงห้วยไคล้ครับ ตำบลห้วยไคล้นะครับ ดอยตุงก็จะมาเส้นนี้นะครับ เส้นตรงนู้นนะครับ แม่สายก็ด้านหลังนะครับ ถ้ามาจากแม่สายคุณจะคุณจะเห็นดอยผาหมีนะครับ ดอยผาฮี แล้วก็ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเจอดอยช้างมูบนะครับ พอดอยช้างมูบตรงไปอีกก็เป็นดอยตุงนะครับ นี่ครับจะอยู่ ระหว่าง ทาง เส้นนี้นะครับ พอเราเข้ามานะครับ มันจะเป็นค่าย ก็คือมันเป็นจะเป็นค่ายของทหารไทยนะครับ ที่ป้องกันแนวรบอยู่ ชายแดนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นค่ายทหาร ไทยนะครับ ดอยช้างมูบนะครับ เขาเรียก เรียกว่าดอยช้างมูบนะครับ ซึ่ง ดอยช้างมูบตรงนี้นี่ วิวสวยงามมากครับ แล้วก็เป็น เป็นพอทางขวามือนะครับ ทางขวามือตรง ตรงที่แนวไอ้กำแพงไม้ตรงนั้นก็จะเป็น ถ้าเลยไปก็จะเป็นพม่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแนวป้องกัน เขาจะมี แนวป้องกันแบบ เผื่อมีการสู้รบกันนะครับ ก็จะขุดหลุมขุดอะไรแล้วก็สู้รบกัน ได้เลยนะครับ ตรงนี้ป้องกันนะครับ การ การโจมตีของข้าศึกนะครับ มาเยี่ยมชมได้ครับ สวยงามครับ ของทหารนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นหลุมหลบระเบิดหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ตรงข้างบนนู้นด้วยครับ เป็นของทหารนี่เองนะครับ ที่ทำขึ้นมาแบบ น่ารักน่ารักนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายนะครับ แนวเขตชายแดนไทยเมียนมานะครับ นี่ครับ พอเราเลยจากไอ้ ไอ้กำแพงไม้ไผ่ตรงนั้นไปปุ๊บก็เป็นพม่าแล้วนะครับ นะครับ เขาต้องป้องกันนะครับ เพราะว่า อาจจะมีการขนยาบ้าเดินขึ้นมา ข้ามขึ้นมาในประเทศไทยได้นะครับ เนี่ย ขนยาบ้าเดินขึ้นดอยมาพม่าขึ้นดอยแล้วข้ามมาในประเทศไทยนะครับ ทหารไทยก็จะต้องป้องกันนะครับ ป้องกันอยู่ตรงแนวชายแดนแห่งนี้นะครับ นะภูเขาเห็นลิบๆตรงนั้นก็เป็นพม่าหมดเลยนะครับ เป็นพม่าหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นพม่าทางแถบที่ชนบทหน่อย เพราะไม่มีบ้านไม่มีเมืองเลยนะฮะตรง แถวนั้นนะครับ อาจจะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ตรงนั้นผมเห็นลิบๆนะฮะ เป็นหมู่บ้านแบบชายแดนนะฮะของเมียนมานะครับ นี่ครับป้ายไอ้ ดอยช้างมูบนะครับ ก็มา ข้างบนนี้อากาศจะเย็นมากเลยนะครับ อากาศจะเย็นกว่า ด้านล่างอำเภอแม่สายมากนะครับ อากาศดีมากนะครับ ตรงจุดนี้ดอยช้างมูบยังสามารถที่ ให้นักเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนะครับ เอาเต็นท์มากางแล้วนอนได้นะครับ ฟรีนะครับ ตรงจุดด้านนู้นนะด้านขวามือตรง แถบนู้นนะฮะ บรรยากาศก็เย็นๆสบายนะครับ พอเช้าๆก็หมอกลงเต็มเลยนะครับ หมอกลงเต็มเลยนะ เนี่ยมีที่นั่งชิลๆนั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ นะแล้วก็เป็น ที่พักของของทหารเนี่ยอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ที่พักของทหารแล้วทหารก็มาทำร้านกาแฟเล็กๆอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นี่ครับ ร้านกาแฟชิลๆนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้ดื่มได้ ลิ้มรสกาแฟของ การชง ของ ทหารนะครับนี่ กาแฟดอยช้างมูบนะครับ มีกาแฟแล้วก็พวก มาม่าขนมต่างๆไว้ให้บริการนะครับ นี่ทหารหนุ่มหล่อสองคนนะครับนี่ นี่มีน้ำผึ้งนี่น้ำผึ้งมีผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ มีขนมนี่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับยี่สิบนะครับ ยี่สิบองศานะครับผม อากาศกำลังดีนะครับแต่ถ้าไป เดือนธันวามกรานี่ อาจจะ ลบสิบสี่ สิบห้าได้นะครับ นี่ครับทหารสุดหล่อนะครับปรุงกาแฟให้ กับนักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองกันนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศของดอยช้างมูบนะครับ การขึ้นมาตรงดอยช้างมูบนี่จะผ่านดอยผาหมีสวนคุณปู่ ร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับขึ้นมาดอยผาฮี ดอยผาฮีแล้วก็โฮมสเตย์ต่างๆขึ้นมา เลยดอยผาฮีขึ้นมาอีกนิดเดียวก็จะถึงดอยช้างมูบแล้วครับ แต่ระหว่างทางก็จะมีด่านค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า จะเป็นเส้นทางของ การขนยาต่างๆนะครับ อ่าอาจจะมีการตรวจเข้มหน่อยครับตรงนี้ จากดอยช้างมูบก็ลงไป ก็ขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปจนถึงอ่า อ่า พระธาตุดอยตุงนะครับพระธาตุดอยตุงเสร็จแล้วก็พระตำหนักดอยตุงนะครับ พระตำหนักดอยตุงก็ลงลงคราวนี้ลงดอยครับลงดอยลงมาก็จะเป็นอ่า อ่าห้วยไคล้นะครับห้วยไคล้ ตำบลห้วยไคล้นะครับแล้วเราก็จะไปไหนได้ต่อได้อีกนะครับไปดอยแม่สลองหรือจะไปเชียงใหม่เชียงรายแม่สายก็ไปได้หมดนะครับ อันนี้ก็ ดอยช้างมูบก็จะอยู่บนบนดอยสูงนะครับนี่ตรง ภูเขาลิบๆเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็เป็นหมู่บ้านของชาวพม่านะครับ ภูเขา สีฟ้าๆแถบแถบนั้นก็เป็นพม่าหมดเลยนะครับ เราจึงต้องอมีแนวป้องกัน ชายแดนอยู่ตรงนี้นะครับ คนนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ตอนขากลับผมผมหันไปเห็นโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เพราะอ่าอ่ามี นักท่องเที่ยวนะครับเหมารถสองแถวมากว่าเกือบยี่สิบคันนะครับ มาลงตรงนี้นะครับสงสัยแบบมาเที่ยวดอยตุงพระธาตุด้วยแล้วก็แวะมาตรงดอยช้างมูบด้วยนะครับ อาจจะลงไปทางแม่สายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยครับมาตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ มาถ่ายรูปมา ชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่ฮะ อากาศดีครับใครแบบอยู่ทางกรุงเทพอยู่ภาคใต้ พอขึ้นมาเจออากาศเย็นๆหน่อยเนี่ยโอ้มันชื่นใจมันหายใจโล่งดีนะครับ จุดตรงนี้ก็ต้องถ่ายนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับ อ่าครับผมก็จะลงไปแล้วนะครับ จะเดินลงไปแล้วนะครับ ใครอยากอ่าเจอของมาของมาเจอของจริงๆก็มาได้นะครับที่ดอยช้างมูบนะครับ อำเภอแม่สายนะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นค่ายกลแบบ ค่ายกลแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมานะฮะออกมาตรงนี้แล้วครับ นี่ครับรถไอ้ สองแถวนะครับเหมานักท่องเที่ยวมาเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โห ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปผม